อ่ะเสร็จนี้มาดูเทปต่อไป มาดูหน้าไพ่กันต่อๆไปเลยนะคะ ก็ถ้าใครอยากจะเรียนก็ให้ลงหลักสูตรเรียนออนไลน์เนาะ อ่ะดูหน้าไพ่กันต่อไป อันนี้คือเจ็ดสิบสาม ใช่ไหมคะเจ็ดสิบสามแต่ดาวตัวเนี้ย ก็จะเป็นตำแหน่งไปอีกส่วนนะไพ่ของดิฉันสวยมากแหละ นะเจ็ดสิบสามก็จะเป็นตำแหน่งไปอีก ก็เป็นดาวบาปพระเคราะห์เหมือนกันดาวคู่ธาตุไฟ เป็นดาวเสาร์ อ่าดาวเสาร์นี่ก็จะอยู่ในลัคนาราศีมังกร มังกร ดาวเสาร์ ดาวเจ้าเรือนบาปประเคราะห์ ตัวนี้มาดู พลังเลขศาสตร์ห้าสิบ เออ แต่ดนตรีเห็นไหมมีเครื่องสาย แต่ว่าในตัวไพ่เนี่ย นอกจากที่ฉันออกแบบมา นอกจากมีความสวยงามของไพ่แล้ว ก็ยังมีเอ่อความสวยงามของการ ดีดพิณ ดีดสีตีเป่าต่างๆ เห็นไหมคะ อ่านอกจากผู้ ดูได้ได้ชมแล้ว ก็ยังได้เห็นความสวยงามของเครื่อง ดนตรีนาฏศิลป์ตรงเนี้ยพรสวรรค์เนี่ย ซึ่งเวลาผู้ทำนายออกไปก็สามารถตีความหมายได้จากหน้าไพ่เนี้ย นะคะ ว่าโดดเด่นเกี่ยวกับพวกอาชีพในวงการบันเทิง นักร้องศิลปินงานเพลงต่างๆ ซึ่งนอกจากเราทำนายจาก ตัวเลขศาสตร์แล้วเราสามารถมาดูรูปภาพประกอบ แล้วก็ทำนายได้ด้วย จริงๆแล้วจะบอกว่าบางคนเขาดู ไพ่ยิปซี ไพ่ยิปซีก็อาจจะดูจนเบื่อ นะคะสำหรับมันไม่ได้มีความ แตกต่างในคอนเทนต์การทำนายดวงเลยอะซึ่งมันก็จะเหมือนกับการดูดูหมอดูทั่วไปอะเขาก็อาจจะดูดูตามกันไป แล้วมันก็ หาซื้อง่ายในในท้องตลาดนะคะคุณก็หาซื้อง่ายมากไพ่ยิปซี นะคะเท่านี้ ดิฉันก็เลยนำเสนอผลงานของดิฉัน ทำเองเป็นคนออกแบบไพ่เอง graphic design เองทุกขั้นตอน แล้วคิดโปรเจกต์ไพ่เอง เพราะว่าความชื่นชอบทางวิชาโหราศาสตร์ก็เลยมาคิดเป็นเรื่องของ พลังเลขศาสตร์เข้าไปในไพ่พระพิฆเนศผลงานตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นคนชอบงานศาสตร์และศิลป์การออกแบบอยู่แล้ว แล้วก็นับถือพระพิฆเนศอยู่แล้ว เพราะว่าเวลาดิฉันศรัทธาพระพิฆเนศน่ะ เดี๋ยวจะบอกว่า งานน่ะใช่จะเด่นเลยนะ งานคือมันจะมีงานมาตลอดให้เราได้ทำ นะถ้าเกิดว่าเวลา งานดี งานดีเออเงินมันก็ดีตาม เนี่ยแหละชีวิตถ้าไม่มีงานก็ไม่มีเงินก็แค่นั้นแหละแต่เรา ถ้าเราบูชาพระพิฆเนศสิ่งที่ดิฉันจะขอแหละดิฉันขอเรื่องงานอย่างเดียว ขอให้มีงานมีการมีความมั่นคงในชีวิตขอให้งานดีงานดีตำแหน่งหน้าที่การงานดีปุ๊บนะการเงินก็ดีด้วยนี่ก็คือสิ่งที่ฉันขอพระพิฆเนศไว้ จะมีความเชื่อความศรัทธาเพราะว่าเราคิดว่าพระพิฆเนศคุ้มครองเราอยู่ มีเงินเข้าตลอดแต่ไม่ได้มากนะ แต่ก็ไม่อดไม่อยากนะ อย่างเรื่องบ้านนี่ก็ปาฏิหาริย์แปลก พอเราขอให้มีคนมา เช่าบ้านเราก็มี ก็มีตอนนี้ก็ยังมีติดต่อเข้ามาเช่าเรื่อยๆ บ้านชีวาราชบุรี นะคะ แต่ก็บอกขายอยู่ ตองหนึ่งทับหนึ่งส่วนแปด ใครจะซื้อก็ได้นะคะ ต้องการคนที่เครดิตดีนะ แล้วก็เงินดีๆ ขายไม่แพง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาท ซึ่งตรงนี้จะได้เฟอร์นิเจอร์ไปครบเลย นะ แอร์สามเครื่องเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างนะคะ อยากให้ได้มีคนที่มีเงินสดมาซื้อค่ะ เพราะว่าต้องการเงินจากการขายบ้านเนี่ยมาทำธุรกิจตัวเองละ ประกอบอาชีพของตัวเองอะค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ คือถ้ามีเงินสดมาซื้อเนี่ยถือว่าโอเคมากเลย เพราะว่า ส่วนใหญ่เลยลูกค้าเครดิตไม่ดีนะ ติดบูโรก็กู้ไม่ผ่าน ก็เลยอยากจะให้คนมีเงินสดมาซื้อมันกู้ง่าย อ่ะ ต่อไปมาดูเรื่องพลังเลขศาสตร์ห้าสิบสอง เห็นไหมห้าสิบสองเนี่ย ถ้าเราจะดูจากไพ่เราก็จะเห็นว่า พระพิฆเนศเนี่ยทรงมีทั้งหมดสี่ แล้วก็กำลัง ขี่ขี่วัว ขี่วัว แล้วก็มีสัตวุธเห็นไหมคะ ซึ่งตามไพ่ตัวเนี้ย ซึ่งบ่งบอกได้เลยนะ บ่งบอกได้เลยจากหน้าไพ่นะช่วงนี้ชีวิตเหนื่อยอะ ชีวิตเหนื่อยใช้ตีความจากหน้าไพ่ถ้าสำหรับลูกศิษย์ที่จะมาเรียนกับอาจารย์นะ เรียนในเรื่องของไพ่พระพิฆเนศนี่แหละ สอนหลายไพ่ ไพ่ยิปซี ไพ่พระพิฆเนศ ไพ่เขมร นะคะ สอนทุกอย่างแหละ เนี่ย แล้วก็จะเห็นหน้าไพ่เห็นไหม ช่วงนี้ชีวิตคนมีอุปสรรคนะ ซึ่งทำการงานอะไรอาจจะติดขัด อาจจะไม่มี ไม่มีตัวช่วยนะ ต้องพึ่งพาตัวเอง ขาดคนอุปถัมภ์นะ นะ ช่วงนี้นะ การงานอะไรก็ต้องมีปัญหา ที่เราก็อยากจะตี ไปสำหรับความเชี่ยวชาญ เราก็จะตีไปแบบนี้สำหรับการเป็น นักพยากรณ์มืออาชีพ อ่ะ ประมาณนี้ ซึ่งก็อาจารย์นี้นะก็จะน่าจะสิบเทคนะ น่าจะจะจะบันทึกวิดีโอไว้สิบเทค ก็โอเคมาฟังตอนต่อไปกันเลย